มันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อชายคนหนึ่งเขาจะสามารถหยุดเวลาได้ และเขาเนี่ยก็สามารถทำอะไรก็ได้อย่างใจนึก โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเขามีตัวตนอยู่ และเรื่องราวทั้งหมดมันจะเป็นยังไงกันต่อไป ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง I Wanna Tell และก่อนที่จะไปเริ่มต้นกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์คลิปนี้ให้ถึงสัก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของพวกเรา และถ้าเพื่อนๆเนี่ยพร้อมกันแล้ว ผมก็ขอเชิญเพื่อนๆเนี่ยรับชมรับฟังกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Vanishing Time: A Boy Who Returned กันได้เลยครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดนะครับ มันเนี่ยก็จะเปิดเรื่องที่เด็กหญิงซูลินวัย สิบสี่ ปี ที่ตอนนี้เธอเนี่ยกำลังนั่งคุยกับจิตแพทย์ในห้องตรวจรักษา โดยซูลินเนี่ยก็ได้เริ่มเล่าให้หมอฟังว่า เธอเนี่ยอยู่กับแม่ตามลำพังครับ จนเธอเนี่ยอยู่ป สี่ แม่เนี่ยก็ได้แต่งงานใหม่ จากนั้นไม่นานแม่ของเธอเนี่ยก็เสียไปทำให้เธอเนี่ยจึงต้องอยู่กับพ่อเลี้ยงสองคน ก่อนจะย้ายตามเขามาที่เกาะฮาวาโนะเพราะงานของเขาตอนเธออยู่ป หก โดยหลังจากนั้นนะครับ เธอเนี่ยก็ได้ย้ายมาเรียนที่โรงเรียนบนเกาะทำให้เธอเนี่ยรู้สึกแปลกแยก แถมยังต้องกินข้าวคนเดียว แล้วก็ไม่สุงสิงกับใคร เธอเนี่ยอยากหนีไปที่ไหนก็ได้ จนกระทั่งเธอนะครับได้มาเจอกับซองมิน เด็กผู้ชายชั้นเดียวกันที่ตัวเล็กกว่าเธอ และเขาเนี่ยก็อยู่คนละห้อง แต่เขาได้กลับชวนเธอคุยเป็นคนแรก โดยทางด้านของซูลินนั้น เธอเนี่ยก็แอบเขียนบล็อกเรื่องการถอดร่างที่เธอทำไม่สำเร็จ และก็มีเพื่อนบังเอิญได้อ่าน เธอเนี่ยจึงยิ่งกลายเป็นตัวประหลาดเข้าไปอีกครับ โดยในวันหนึ่งเธอเนี่ยก็ได้ยินซองมินคุยกับคนอื่นว่า เขาเนี่ยตื่นขึ้นมาเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วเขาเนี่ยก็เหาะไปนู่นมานี่ได้ แต่เพื่อนคนอื่นเนี่ยก็ไม่เชื่อครับ แถมยังหัวเราะเยาะด้วย ทำให้ซองมินเขานี่จึงได้สาธิตการถอดร่างของเขาให้ซูลินดูตามลำพังหลังเลิกเรียน โดยบอกว่าเขาได้อ่านบล็อกของเธอ แล้วก็ทำตามที่เธอเขียน ก่อนที่เขานะครับจะชวนเธอไปลองเชิญวิญญาณด้วยกัน โดยหลังจากนั้นทั้งสองเนี่ยก็ได้ใช้สัญลักษณ์ที่ซูลินคิดขึ้นมาเพื่อจะเขียนคุยกันครับ และหลังจากนั้นในบ่ายวันหนึ่งเด็กทั้งสองเนี่ยก็ได้ลงมือทำพิธีเชิญวิญญาณด้วยกัน แม้ว่ามันเนี่ยจะไม่ได้ผลอย่างที่คาดหวัง แต่ทั้งสองเนี่ยก็ได้เล่นสนุกแล้วก็หัวเราะด้วยกันทำให้ทั้งคู่นะครับได้กลายมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จนกระทั่งวันหนึ่งทางด้านของซองมิน เขาเนี่ยก็ได้พาซูลินไปที่บ้านหลังหลังหนึ่งและพวกเขาเนี่ยก็ได้นั่งคุยกันเรื่องที่เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน แต่ทว่าซองมินนั้นเขาเนี่ยก็ได้ถูกพ่อทิ้งไปตอนห้าขวบ และเขาเนี่ยก็เชื่อคำพูดของพ่อที่บอกว่าเขาเนี่ยจะเอาตัวรอดได้ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม และพอคิดแบบนั้น เขาเนี่ยจึงได้บอกเธอว่า หากพวกเขาเนี่ยข้ามไปอีกมิติหนึ่งได้จริง เธอเนี่ยจะไม่เป็นอะไรตราบใดที่เธอเนี่ยยังอยู่กับเขา และระหว่างที่นั่งคุยกันสนุกอยู่ที่ระเบียงบ้านนั้นนะครับทั้งสองเนี่ยก็ได้รู้สึกถึงลมที่พัดออกมาจากในตัวบ้านแล้วก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังมองพวกเขาอยู่ ก่อนที่ในจังหวะนั้นนะครับซองมินเนี่ยจะได้แกล้งให้ซูลินตกใจทำให้เธอเนี่ยก็เลยรีบวิ่งลงบันไดก่อนจะทำสบู่ที่เขาแกะสลักให้หล่นลงไปใต้บันไดขั้นที่แตกเป็นรู ทำให้ซองมินเขาเนี่ยก็เลยเอาแขนเอื้อมลงไปหยิบก็เลยถูกไม้บาดเป็นแผลครับ และเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าไว้เขาเนี่ยจะทำอันใหม่ให้เธอเองและในจังหวะนั้นซองมินเนี่ยยังได้สารภาพว่าเขาเนี่ยชอบซูลินมากก่อนที่เธอจะจูบรับรักของเขาอย่างไม่คาดคิด และหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับพอวันเวลาเนี่ยได้ผ่านล่วงเลยไปอยู่มาในวันวันหนึ่งทางด้านของซูลินเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอซองมินอยู่กับเด็กผู้ชายอีกสามคนทำให้ทางด้านของซองมินเขาเนี่ยก็เลยบอกเธอว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะไปดูระเบิดที่เขตก่อสร้างอุโมงค์กัน และพอได้ยินนะครับซูลินเนี่ยก็เลยขอติดตามไปด้วย โดยที่ทางด้านของพ่อเลี้ยงของซูลินตอนนี้เขาเนี่ยก็ทำงานเป็นหัวหน้าอยู่ที่เขตก่อสร้างนี้แต่เธอเนี่ยก็บอกเพื่อนๆว่าเขาเนี่ยไม่ใช่พ่อของเธอ โดยเมื่อเด็กทั้งห้าเนี่ยไปถึงเขตก่อสร้างที่ถูกกั้นรั้วลวดหนามไว้เด็กชายใส่แว่นเนี่ยก็ได้ขอตัวกลับก่อนครับเพราะมีเรียนภาษาจีนวันนี้ ทำให้พวกเขาจึงได้ลอดรั้วกันเข้าไปแค่สี่คนโดยมีซองมินซูลินแจอุกและก็แทชิก โดยเมื่อเข้าไปเด็กๆเนี่ยก็ได้เดินผ่านป่าไปจนอยู่บนเนินเขาปากอุโมงค์ครับ และพวกเขาก็ได้เจอรูใต้รากไม้ใหญ่รูหนึ่งที่เหมือนเป็นทางเข้าถ้ำลึกเข้าไป ทำให้พวกเขาเนี่ยจึงวางกระเป๋าเป้ทิ้งเอาไว้แล้วก็พากันคลานเลียงเข้าไปทีละคน และเมื่อพวกเขาได้เข้าไปจนถึงโถงถ้ำขนาดใหญ่โดยที่ตรงนั้นนะครับก็ได้มีบ่อน้ำตรงหน้าพวกเขาแถมยังมีวัตถุรูปไข่เรืองแสงสีเหลืองทองที่ส่องให้น้ำสว่างเป็นสีอำพัน และด้วยความอยากรู้อยากเห็นซองมินเนี่ยก็เลยอาสาดำลงไปเอามันขึ้นมา แต่ทว่าพอมันออกมาจากน้ำแสงของมันเนี่ยก็ได้ดับไปทำให้ถ้ำเนี่ยก็เลยมืดสนิท และพวกเขาเนี่ยก็กลัวกันมากจนต้องรีบวิ่งหนีกันออกมาจากถ้ำ โดยที่นอกถ้ำนั้นไข่ที่พวกเขาหยิบมาด้วยเนี่ยก็ได้วางนิ่งอยู่บนพื้นครับก่อนที่มันเนี่ยจะกลายเป็นเหมือนหินประหลาดทำให้แทชิกเนี่ยก็เลยบอกว่ามันเนี่ยเหมือนไข่ปีศาจที่ขโมยเวลาเลยโดยปู่ของเขาที่ตอนนี้อยู่ในบ้านพักคนชราก็เคยเล่าให้ตัวของแทชิกฟังว่าตามตำนานจะมีถ้ำปรากฏออกมาที่ภูเขาแห่งนี้ทุกวันที่พระจันทร์เต็มดวง และวันนี้เนี่ยก็เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงเสียด้วยโดยใครก็ตามที่เข้าไปในถ้ำปีศาจเนี่ยจะขโมยเวลาของคนคนนั้นทำให้เด็กเนี่ยกลายเป็นผู้ใหญ่และผู้ใหญ่เนี่ยจะกลายเป็นคนแก่ และในขณะที่แทชิกเนี่ยกำลังเล่าอยู่นั้นตอนนั้นเองซูลินเนี่ยก็เพิ่งสังเกตเห็นว่ากิ๊บติดผมที่แม่ให้เธอเนี่ยหายไปทำให้ซูลินเนี่ยก็เลยจึงรีบมุดกลับเข้าไปหาในถ้ำครับและเธอเนี่ยก็เจอมันตกอยู่บนพื้นข้างบ่อน้ำ แต่แล้วพอเธอเนี่ยจะกลับออกไปถ้ำเนี่ยก็เกิดสั่นสะเทือนอย่างแรงเธอเนี่ยก็เลยพาตัวเองออกมาจากถ้ำได้ด้วยความหวาดกลัวแต่เธอเนี่ยก็ต้องพบว่าไข่หินใบนั้นแตกเป็นเสี่ยงๆอยู่บนพื้นและเพื่อนของเธออีกสามคนเนี่ยก็ได้หายไปจากตรงนั้นแล้ว โดยพอฟ้าเริ่มมืดซูลินเนี่ยก็มีเพียงแสงไฟจากมือถือครับทำให้เธอเนี่ยก็เลยเดินหลงทางอยู่ในป่าตามลำพังจนแบตมือถือของเธอหมดทำให้เธอเนี่ยจึงได้แต่นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่กลางป่าคนเดียว ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันครับกับที่ทางด้านของพ่อพ่อแม่แม่ของพวกเด็กผู้ชายก็ได้มาที่เขตก่อสร้างเพื่อจะขอให้พ่อเลี้ยงของซูลินเนี่ยหยุดการก่อสร้างก่อนเนื่องจากลูกๆของพวกเขาพยายามจะมาดูระเบิดกันที่นี่ แถมแรงสั่นสะเทือนจากระเบิดก่อนหน้านี้ยังทำให้เกิดแผ่นดินไหวไปถึงในเมืองจนพวกเขาเนี่ยเป็นกังวลเกี่ยวกับลูกๆกันมาก แต่ทว่าทางด้านของพ่อเลี้ยงเนี่ยเขากลับไม่เชื่อครับว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถลอดรั้วลวดหนามเข้ามาได้ จนพ่อของเด็กคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าซูลินเนี่ยก็ไปกับพวกเด็กผู้ชายด้วยทำให้พ่อเลี้ยงจึงได้หยุดทุกอย่างเอาไว้ก่อน โดยหลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับข่าวเรื่องเด็กสี่คนที่หายตัวไปบนภูเขาพอแอบเข้าไปดูการระเบิดอุโมงค์ก็ได้ถูกข่าวรายงานออกไปทำให้การค้นหาเนี่ยจึงได้เริ่มต้นขึ้น โดยทางด้านของพ่อเลี้ยงเขาเนี่ยก็ต้องให้ข้อมูลของซูลินกับตำรวจนักสืบแต่เขาเนี่ยกลับไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเธอเลยทั้งความสูงหรือว่าเสื้อผ้าที่เธอใส่ไป ทำให้เขาเนี่ยก็เลยสารภาพไปว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยสนิทกับลูกเลี้ยงเท่าไหร่นัก จนตำรวจเนี่ยสงสัยว่าหรือซูลินเนี่ยจะหนีออกจากบ้านไป แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานนักนะครับก็ได้มีการแจ้งเข้ามาว่าพวกเขาเนี่ยพบเด็กแล้วโดยซูลินเนี่ยได้ถูกช่วยออกมาแล้วก็พาไปส่งศูนย์การแพทย์โดยด่วน โดยระหว่างอยู่ที่ในโรงพยาบาลเธอเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ตำรวจฟัง และทั้งตำรวจและพ่อเลี้ยงก็ต่างคิดว่าเธอเนี่ยเอาแต่พูดอะไรแปลกๆครับอย่างเรื่องไข่หินเรืองแสงที่แตกจนเป็นเหมือนลางไม่ดี และพอแบบนั้นมันก็เลยทำให้ซูลินนะครับได้นำทางทุกคนเข้าไปหาถ้ำที่ว่าแต่พอเดินวนอยู่หลายรอบพวกเขาเนี่ยก็ไม่เจอถ้ำสักที และพวกพ่อแม่ของเด็กผู้ชายก็ต่างต่อว่ากดดันหาว่าซูลินเนี่ยโกหก และแล้วไม่นานนักตำรวจเนี่ยก็ได้รับสายมาว่าได้พบร่างของเด็กชายแล้วและนั่นเนี่ยก็เป็นร่างของแจอุกที่ไร้ลมหายใจโดยเขาเนี่ยก็ถูกเจอที่สนามเด็กเล่นร้างห่างจากหมู่บ้านกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรโดยเชื่อว่าเขาเนี่ยโรคหอบหืดกำเริบจนทำให้เขาเนี่ยเสียชีวิตครับ และหลังจากนั้นข่าวลือเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าการก่อสร้างและก็มีการจัดฉากลักพาตัวเด็กๆเพราะมีเพียงซูลินที่รอดกลับออกมาเพียงคนเดียวและข่าวลือเนี่ยก็ได้แพร่สะพัดออกไปครับ โดยหลังจากที่เกิดเรื่องความวุ่นวายทั้งหมดขึ้นมาต่อมาอยู่มาในวันวันหนึ่งเนี่ยครับจู่ๆเสื้อผ้าของแจอุกและแทชิกที่พวกเขาใส่ในวันเกิดเหตุก็ได้มาโผล่อยู่ที่หน้าบ้านของพวกเขาโดยที่ไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนเอามาวาง และในวันหนึ่งขณะที่ซูลินเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านคนเดียวเธอเนี่ยก็ได้ยินเสียงใครบางคนที่เธอคิดว่าเป็นซองมินทำให้เธอเนี่ยจึงวิ่งตามคนคนนั้นเข้าไปในป่าและพอแบบนั้นทำให้เธอเนี่ยจึงได้เจอกับชายหนุ่มที่รู้จักชื่อของเธอก่อนที่เขาเนี่ยจะบอกว่าเขาคือซองมินแต่ทว่าตัวของซูลินเนี่ยเธอไม่เชื่อและก็กลัวมากก่อนที่เธอเนี่ยจะวิ่งหนีไปจากเขาจนเธอเนี่ยวิ่งออกมาเจอรถของพ่อเลี้ยงที่แล่นผ่านมาพอดี ทำให้พ่อเลี้ยงเนี่ยก็เลยพาเธอไปแจ้งความเพราะเธอเนี่ยบอกว่ามีคนแปลกหน้าอยู่บนภูเขา และพอแบบนั้นหลังจากนั้นไม่นานทีมค้นหาเนี่ยจึงต้องออกค้นหากันอีกครั้งเพราะเชื่อว่าเขาเนี่ยคือคนร้ายลักพาตัวเด็ก โดยในขณะที่ซูลินเนี่ยให้ปากคำว่าชายคนนั้นเนี่ยบอกเธอว่าเขาเนี่ยคือซองมิน และหลังจากที่ออกค้นหากันมานะครับทางด้านของตำรวจพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอสมุดเล่มหนึ่งในภูเขา และเมื่อเห็นซูลินเนี่ยก็ตกใจมากที่ได้เห็นมันก่อนที่เธอเนี่ยจะบอกตำรวจว่ามันเนี่ยเป็นของเธอเองก่อนที่เธอเนี่ยจะรีบเอามันกลับไปที่บ้านเพื่อเปิดอ่านดู โดยในนั้นมันเนี่ยก็ได้เขียนด้วยสัญลักษณ์ที่เธอกับซองมินใช้สื่อสารกันครับ โดยข้อความก็บอกว่าพอเธอเนี่ยกลับเข้าไปในถ้ำตอนนั้นก็ได้เกิดเรื่องประหลาดขึ้นกับพวกเขา ไข่หินใบนั้นจู่ๆมันเนี่ยก็ขยับเองและซองมินเนี่ยก็เลยทุบมันแตกเพราะอยากรู้ว่ามีตัวอะไรอยู่ข้างในแต่ทว่าข้างในนั้นนะครับมันเนี่ยกลับมีแต่ความว่างเปล่าเท่านั้น ทำให้จากนั้นเขาเนี่ยก็ได้เข้าไปตามซูลินในถ้ำก่อนที่เขาเนี่ยจะเจอเธอยืนนิ่งถือมือถือส่องไฟไปข้างหน้าและหยดน้ำเนี่ยก็ลอยนิ่งอยู่กลางอากาศราวกับว่าเวลาเนี่ยมันหยุดเดิน ทำให้เขาเนี่ยก็เลยรีบออกมาหาเพื่อนอีกสองคนที่กำลังเงยหน้ามองนกที่ลอยค้างอยู่บนฟ้าเช่นกัน และเมื่อเหตุการณ์เนี่ยมันออกมาเป็นแบบนั้นมันเนี่ยก็เลยทำให้เด็กชายทั้งสามได้เดินกลับมาที่หมู่บ้าน และเมื่อมาถึงพวกเขาเนี่ยก็ได้พบว่าทุกอย่างทุกคนที่อยู่ที่นั่นนะครับได้หยุดนิ่งกันไปหมดเลยราวกับว่าเวลาทั้งหมดได้ถูกหยุดนิ่งเอาไว้ โดยตอนแรกพวกเขาเนี่ยก็สนุกกันมากที่เป็นเพียงสามคนบนโลกที่ขยับได้ครับและพวกเขาเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ดั่งใจ จนพอเวลาเนี่ยผ่านไปมากมายหลายวันพวกเขาเนี่ยก็คิดได้ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีอิสระที่จะทำได้ทุกอย่างทำให้พวกเขาเนี่ยจึงตัดสินใจจะออกไปจากเกาะนี้ ทำให้ซองมินเนี่ยก็เลยไปบอกลาซูลินแต่ทว่าแม้แต่น้ำทะเลเนี่ยก็ไม่ขยับทำให้พวกเขาเนี่ยจึงพายเรือออกไปไม่ได้ และเมื่อทางด้านของซูลินเธอเนี่ยได้อ่านบันทึกมาถึงตรงนี้นะครับเธอเนี่ยก็เชื่อทันทีว่าชายคนนั้นเนี่ยคือซองมินทำให้เธอเนี่ยจึงรีบวิ่งไปบอกพ่อเลี้ยงของเธอว่าเธอเนี่ยโกหกทั้งหมดเลยทำให้ตำรวจเนี่ยจึงยกเลิกการค้นหาไป โดยที่หลังจากนั้นทางด้านของซูลินเธอเนี่ยก็ได้อ่านบันทึกนั้นต่อ โดยซองมินเนี่ยก็ได้เขียนบอกว่าพวกเขาเนี่ยเดินเล่ร่อนไปทั่วเกาะจนพวกเขาเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วและแจอุกเนี่ยก็หอบหืดกำเริบและเขาเนี่ยก็ไม่มียา และในขณะที่เพื่อนสองคนเนี่ยไปนั่งอ่านการ์ตูนในร้านหนังสือของห้างพอกลับมาอีกทีแจอุกเนี่ยก็นิ่งเป็นหินไปอีกคนแล้ว ทำให้พวกเขาจึงเอาร่างของแจอุกเนี่ยไปฝังไว้ตรงสนามเด็กเล่นด้วยความเสียใจแล้วก็เก็บเสื้อผ้าในกระเป๋าของแจอุกเพื่อจะเอาไปคืนให้พ่อแม่ของเขาที่หลัง โดยที่ทางด้านของซองมินเองเขาเนี่ยก็ได้นับเวลาที่ผ่านไปอยู่ตลอดและเวลาในตอนนี้เนี่ยก็ได้ผ่านไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ วันแต่มันเนี่ยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยและเขากับแทชิกเนี่ยก็ได้โตกลายเป็นหนุ่มแล้วโดยพวกเขาเนี่ยก็พยายามจะเรียนหนังสือเพื่อจะได้ไม่ปล่อยให้เวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์และพวกเขาเนี่ยก็เริ่มหาเงินด้วยการหยิบเอามาจากกระเป๋าของคนอื่นมาเก็บไว้เพื่ออนาคตและบางครั้งเขาเนี่ยก็กลัวว่าตัวเองจะลืมทุกอย่างรวมถึงเรื่องของซูลินไป และพอตัวของเขานับวันมาจนถึงวันที่ สองพันหนึ่ง ร้อยสี่สิบสอง ซองมินเนี่ยก็ได้ลืมวิธีหารเลขไปเสียแล้วแต่เขาเนี่ยก็ยังบวกลบคูณหารออกมาได้ว่าพวกเขาเนี่ยใกล้จะอายุ ยี่สิบ ปีแล้ว นั่นแปลว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะเป็นผู้ใหญ่และทุกอย่างเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็ได้ ทำให้เขากับแทชิกเนี่ยก็เลยแต่งตัวอย่างดีก่อนจะเดินกลับไปที่หมู่บ้าน และแทชิกเนี่ยก็ได้กลับไปที่บ้านของตัวเองส่วนซองมินเนี่ยก็ไปหาซูลินในถ้ำแต่เธอเนี่ยก็ยังนิ่งอยู่เหมือนเดิม ทำให้เขาเนี่ยก็เลยเก็บสบู่ใต้บันไดไปใส่ให้ไว้ในกล่องเพลงข้างเตียงของเธอโดยที่กล่องดนตรีกล่องนั้นซูลินเนี่ยก็ไม่ได้เปิดมันมานานแล้ว และพออ่านบันทึกมาถึงตรงนี้เธอเนี่ยก็ได้รีบไปเปิดดูครับก่อนจะพบว่าสบู่ก้อนนั้นมันเนี่ยก็อยู่ในกล่องนั้นจริงๆและเมื่อทางด้านของซูลินเธอเนี่ยได้อ่านบันทึกต่อไปเรื่อยๆนะครับซองมินเนี่ยก็ได้บันทึกต่อไปว่าหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้อายุเกินยี่สิบไปหลายปีแล้วแต่พวกเขาเนี่ยก็ยังติดอยู่ในห้วงเวลานั้นอยู่และซองมินเนี่ยยังสบายดีและเชื่อว่าเขาเนี่ยจะได้กลับไป เขาเนี่ยก็เลยแกะสลักสบู่ตั้งเรียงไว้ในบ้านร้างเต็มไปหมดและก็ยังแกะเป็นรูปแทชิกให้เพื่อนด้วยพอเห็นว่าเพื่อนเนี่ยทำตัวแปลกไปและพวกเขาทั้งหมดก็หวังว่าจะได้กลับออกไป และทุกคนเนี่ยก็ยังโทษว่าความผิดครั้งนี้เนี่ยเป็นเพราะซองมินไปทุบไข่แตกพวกเขาเนี่ยก็เลยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้จนทางด้านของซองมินเองเขาเนี่ยก็รู้สึกเครียดมาก และหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยทำตัวกันแปลกไป ต่อจากนั้นอยู่มาในวันวันหนึ่งทางด้านของซองมินเขาเนี่ยก็ได้เห็นว่าพระจันทร์เปลี่ยนไปเขาเนี่ยก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปบอกแทชิกแต่แทชิกเนี่ยก็หายไปแล้วเขาเนี่ยก็เลยออกตามหาเพื่อนไปทั่วทั้งเกาะแล้วก็สงสัยว่าเพื่อนจะรู้ไหมว่าพระจันทร์เนี่ยค่อยๆเปลี่ยนไปแล้ว จนในที่สุดตัวของเขาเนี่ยก็ได้มาเจอกับแทชิกโดยเพื่อนเนี่ยก็ทิ้งเสื้อผ้าเอาไว้และมีร่องรอยว่าเขาเนี่ยได้กระโดดน้ำฆ่าตัวตายไปแล้ว และจู่ๆซองมินเนี่ยก็โล่งใจเพราะไม่รู้ว่าจะได้กลับไปจริงไหม และตอนนี้เพื่อนเนี่ยก็ไม่ต้องมีชีวิตที่ทรมานอีกต่อไปแล้ว ทำให้หลังจากนั้นซองมินเนี่ยก็เลยกระโดดตามเพื่อนลงไปในน้ำ แต่ทันใดนั้นเองน้ำเนี่ยก็กลับเคลื่อนไหวได้และเขาเนี่ยก็ถูกพัดขึ้นมาสลบอยู่บนชายหาดโดยเขาเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาด้วยความตกใจและก็พบว่าทุกอย่างรอบตัวเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้ว แต่ทว่าเขาเนี่ยกลับกลัวโลกขึ้นมาเขาเนี่ยกลัวไปหมดทุกสิ่งแล้วก็ต้องไปนั่งขดอยู่ในซอกหลืบมืดๆคนเดียว โดยต่อจากนั้นพออ่านมาถึงตรงนี้นะครับซูลินเนี่ยก็ได้ไปหาที่บ้านร้างก่อนที่เธอเนี่ยจะได้เจอกับซองมินที่เขาเนี่ยกำลังนั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่ ทำให้เธอเนี่ยก็เลยบอกเขาว่าเธอได้อ่านบันทึกของเขาจบแล้วก่อนจะได้เห็นแผลเป็นบนแขนของเขา และเมื่อซูลินได้เห็นแบบนั้นเธอเนี่ยจึงร้องไห้ขอโทษเขาทำให้ซองมินเนี่ยก็เลยร้องไห้ตามเธอไปด้วย โดยหลังจากที่ได้เจอกันแล้วทางด้านของซูลินเธอเนี่ยก็ได้เอาข้าวมาให้ซองมินกินครับก่อนที่เธอจะได้พาเขาเนี่ยไปอาบน้ำที่ห้องอาบน้ำสาธารณะและก็ตัดผมยาวที่รกรุงรังให้เขาเธอเนี่ยได้เห็นว่าเขาเนี่ยยังกลัวเสียงรถและก็เสียงของผู้คนอยู่ทำให้เธอเดินจูงมือเขาเอาไว้ระหว่างที่พาเขาเดินไปตามท้องถนน โดยทางด้านของซองมินเขาเนี่ยก็ได้เอาเงินทั้งหมดที่เขาเก็บไว้ให้ซูลินดูโดยตอนนี้เนี่ยเขาก็รวยมากเธอเนี่ยก็เลยเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าดีๆให้กับเขาและก็ช่วยเขาซ้อมบทไปพูดกับแม่และคนอื่นๆเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้เชื่อว่าเขาคือซองมินจริงๆ และหลังจากนั้นตัวของซูลินเธอเนี่ยก็ได้เอาสมุดบันทึกไปให้เพื่อนที่ใส่แว่นดูแต่เพื่อนเนี่ยก็คิดว่าเธอเขียนมันขึ้นมาเองครับเพราะว่าแทชิกเนี่ยเขาไม่เคยร้องไห้แต่ในนั้นกลับบอกว่าเขาได้ร้องไห้ตอนแจอุกตายแล้วก็โยนสมุดทิ้งลงน้ำจนมันเนี่ยจมหายไป และในเวลาเดียวกันที่ทางฝั่งของพวกตำรวจนะครับ ในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็ได้ภาพจากกล้องหน้ารถของเพื่อนบ้านแล้วที่ได้เห็นว่าซองมินซึ่งกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเดินผ่านไปแต่ทว่าก็เห็นหน้าเขาไม่ชัด และตอนนี้เนี่ยก็ได้มีประกาศจับเขาออกมาติดเต็มไปหมด ส่วนที่ทางด้านของซองมินในตอนนี้นะครับหลังจากที่เขาเนี่ยได้กลับมาแล้วเขาเนี่ยก็ต้องอยู่กับเสียงแว่วของแทชิกที่ชวนเขาออกจากเกาะไปด้วยกันและก็ติดอยู่กับวันนั้นที่เขากระโดดน้ำตามเพื่อนลงไปจนเขาเนี่ยไม่สามารถอยู่คนเดียวได้ครับทำให้เขาเนี่ยจึงแอบเข้าไปในห้องนอนของซูลินและก็นั่งอยู่เงียบๆและพอทางด้านของซูลินเนี่ยเธอได้ตื่นขึ้นมาเธอเนี่ยก็ต้องตกใจที่เห็นเขามานั่งอยู่ในห้อง และเธอเนี่ยก็ได้รู้ว่าเขาเนี่ยโทษว่าทั้งหมดเป็นเพราะความผิดของเขา ทำให้เธอเนี่ยก็เลยต้องปลอบว่าเขาเนี่ยทุบไข่เพราะเธอเนี่ยเป็นคนอยากรู้เองต่างหาก และเธอเนี่ยก็ได้ให้เขานอนอยู่ใต้เตียงของเธอจนถึงเช้า โดยพอถึงตอนรุ่งสางนะครับทางด้านของพ่อเลี้ยงเขาเนี่ยก็ได้ออกไปทำงานโดยไม่รู้ว่าซองมินเนี่ยอยู่ในห้องของลูกสาวตัวเอง และตอนนี้ที่เขตก่อสร้างบรรดาผู้ปกครองเนี่ยก็ได้มารอพ่อเลี้ยงอยู่แล้วเพราะพวกเขาเนี่ยอยากรู้ว่าทำไมซูลินถึงมาเล่าเรื่องแปลกๆให้เด็กชายใส่แว่นฟังว่าซองมินเนี่ยกลับมาแล้วแต่เขาเนี่ยได้กลายเป็นผู้ใหญ่ไปแล้ว โดยพอได้ยินพ่อเลี้ยงเนี่ยก็เลยต้องบอกปัดไปว่าซูลินเนี่ยไม่สบาย และพอทางด้านของพ่อเลี้ยงบอกปัดไปแบบนั้นพวกผู้ปกครองนะครับพวกเขาเนี่ยก็เลยพูดเรื่องข่าวลือที่บริษัทของพ่อเลี้ยงเนี่ยปกปิดอุบัติเหตุแผ่นดินไหวเอาไว้แต่ซูลินเนี่ยรู้ทุกอย่างแต่ถือว่าปิปากบอกใครไม่ได้ขึ้นมาอีก และพอได้ยินแบบนั้นพ่อเลี้ยงเนี่ยก็เลยต้องรีบขับรถออกมาก่อนที่เขาเนี่ยจะถูกลุมประจานไปมากกว่านี้ โดยเมื่อกลับมาแล้วเขาเนี่ยก็ได้ไปโมโหใส่ซูลินก่อนจะจับเธอไปขังไว้ในห้องนอนครับ ส่วนที่ทางด้านของซองมินหลังจากที่เขานะครับได้รวบรวมความกล้าเขาเนี่ยก็ได้ออกไปหาแม่ซึ่งซูลินเนี่ยก็ได้มาเกริ่นไว้ให้กับแม่ของซองมินฟังแล้วและแม่เนี่ยก็ทำเป็นเหมือนจะเชื่อเขาแต่พอเขาเนี่ยจะเข้าไปหาดงซูน้องชายแม่เนี่ยกลับรีบตะโกนแม่เขาเข้าไปใกล้น้องทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเสียใจมาก และเมื่อได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นเขาเนี่ยจึงได้กลับไปหาซูลินก่อนจะไปช่วยซูลินออกมาจากห้องครับ และเธอเองเนี่ยก็เสียใจไม่แพ้เขาที่ไม่มีใครเชื่อเธอเลย และที่ทางด้านของฝั่งพ่อเลี้ยงพอเขาเนี่ยกลับมาไม่เจอลูกสาวเขาเนี่ยก็ได้รีบโทรแจ้งตำรวจและเขาเนี่ยก็บังเอิญเห็นรูปในมือถือของซูลินที่ด้านหลังเนี่ยเป็นบ้านร้างและก็มีซองมินยืนอยู่ที่หน้าประตู เขาเนี่ยจึงวางสายจากตำรวจไปโดยยังไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรเลย ส่วนที่ทางด้านของซูลินในตอนนี้ หลังจากที่เธอเนี่ยนั่งมาได้สักพัก เธอเนี่ยก็นึกขึ้นมาได้ครับว่า ตอนเธอเนี่ยอยู่ในถ้ำและเกิดแผ่นดินไหว เธอเนี่ยได้เห็นบ่อน้ำเรืองแสงขึ้นมาอีก และมันเนี่ยอาจจะมีไข่อยู่ในนั้นอีกฟองก็เป็นได้ เธอเนี่ยก็เลยชวนซองมินให้ไปที่นั่นด้วยกัน เพื่อมันเนี่ยจะทำให้ทุกคนเชื่อ หรือย้อนเวลากลับไปแก้ไขทุกอย่างได้ แต่ทว่าทางด้านของซองมิน เขาเนี่ยก็ไม่ต้องการให้เธอทำแบบนั้น เพราะว่ากลัวจะต้องมีใครตายอีก และเขาเนี่ยก็ได้ชวนให้เธอหนีไปในที่ที่ไม่มีใครรู้จักพวกเขาด้วยกัน เพราะเขาเนี่ยไม่สนแล้วว่าจะมีใครจำเขาได้หรือไม่ ขอแค่ซูลินจำเขาได้ก็พอ และในขณะที่ซูลินกับซองมิน พวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ด้วยกัน ในคืนนั้นทางด้านของพ่อเลี้ยง เขาเนี่ยก็ได้บุกตรงไปที่บ้านร้าง ก่อนจะตรงเข้าไปทำร้ายซองมิน ที่กลับเข้ามาเอาเงินพร้อมกับซูลิน และก็พยายามจะเอาลูกสาวออกไปครับ แต่ทางด้านของซองมิน เขาเนี่ยก็ไม่ยอม ก่อนจะลุกขึ้นสู้ จนซูลินเนี่ยต้องห้ามไม่ให้เขาทำอะไรพ่อเลี้ยงไปมากกว่านี้ ก่อนที่ทั้งสองเนี่ยจะพากันหนีไป และจากนั้นไม่นานนัก พวกตำรวจเนี่ยก็ได้มาตรวจสอบบ้านร้าง และพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกำแพงที่ซองมินทำเป็นรูปซูลิน พวกตำรวจเนี่ยก็เลยบอกพ่อเลี้ยง ถึงข้อสันนิษฐานว่าเขาเนี่ยคงรู้จักกับซูลินมานานแล้ว แถมยังมีเสื้อผ้าของเด็กที่หายไปด้วย โดยข่าวเรื่องผู้ต้องสงสัยลักพาตัวเด็ก มันเนี่ยก็ได้กระจายไปทั่วทุกสื่อครับ ทำให้ตอนนี้ซองมินเนี่ยก็เลยพาซูลินขึ้นแท็กซี่เข้าไปในเมือง แต่ทว่าพวกเขาเนี่ยก็กลับมาเจอด่านเสียก่อน และพวกเขาเนี่ยจึงลงจากรถแล้ววิ่งหนีไป แต่ทว่าตำรวจเนี่ยก็ไล่ตามมาจนทัน ซูลินเนี่ยก็เลยบอกให้ซองมินหนีไป ส่วนเธอเนี่ยก็ยอมให้ตำรวจพากลับมาที่สถานีเพื่อให้เขาเนี่ยรอดไปได้ และในระหว่างที่กำลังถูกจับอยู่นั้นเอง ทางด้านของซูลิน เธอเนี่ยก็ได้หนีออกมาระหว่างที่ถูกสอบสวนครับ โดยในคืนนี้เนี่ยก็เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ทำให้ซูลินเนี่ยก็เลยรู้ว่าซองมินเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหน ก่อนที่เธอเนี่ยจะเดินตามแสงจันทร์ไปจนเจอถ้ำนั้น โดยบ่อน้ำเนี่ยก็กำลังเรืองแสงอยู่ และไข่อีกฟองเนี่ยก็ได้อยู่ใต้น้ำนั้น ทำให้ซูลินนะครับ เธอเนี่ยก็เลยตัดสินใจดำลงไปเอามันขึ้นมา และพอออกมาจากถ้ำ เธอเนี่ยก็ได้เจอเข้ากับซองมินที่เพิ่งมาถึง แต่ทว่าเขาเนี่ยกลับบอกกับเธอว่าเขาเนี่ยจะยอมมอบตัว แล้วก็จะยอมรับเองว่าเขาเนี่ยเป็นคนร้ายลักพาตัว แล้วก็ฆ่าพวกเด็กๆ เพื่อที่ซูลินเนี่ยจะได้ไม่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วเรื่องเนี่ยก็จะได้จบลง แต่ทว่ายังไม่ทันจะได้ทำอะไรกันต่อนะครับ จู่ๆนี่ก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมา ทำให้ตำรวจเนี่ยก็เลยรีบเร่งปูพรมค้นหาทั้งสองกันทั่วป่า โดยจังหวะนั้นซองมินเนี่ยก็ได้อุ้มไข่วิ่งหนีจากซูลินไป จนเขาเนี่ยได้มาหยุดอยู่ริมหน้าผาที่ด้านล่างเนี่ยเป็นทะเล และซูลินเนี่ยก็ได้ตามมาทันเขา แล้วก็ตามมาด้วยตำรวจอีกเป็นขโยงที่ตามมาเจอกับทั้งคู่ครับ โดยเมื่อพวกตำรวจได้ตามมาเจอซองมินกับซูลิน พวกตำรวจนะครับ พวกเขาเนี่ยก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้ซองมินส่งตัวซูลินมา ทำให้ซูลินเนี่ยก็เลยพยายามอธิบายให้ตำรวจฟังเธอ และตอนนั้นเองทางด้านของตำรวจนายหนึ่งเขาเนี่ยก็ได้เข้ามาจับซองมินจากทางข้างหลังทำให้ซูลินที่เข้ามาช่วยก็ได้พลัดตกลงไป แต่ทว่าในตอนนั้นเองก็ได้มีนักสืบมาคว้ามือเธอเอาไว้ได้ และซองมินเองก็ได้ดิ้นจนตกลงไปอยู่ตรงขอบของหน้าผาเหมือนกันโดยเขาเนี่ยก็พยายามจะไต่มาช่วยเธอแต่นักสืบเนี่ยก็ได้จับมือเธอไว้ไม่อยู่แล้วทำให้เธอเนี่ยก็เลยร่วงลงไปต่อหน้าต่อตาเขา และทันใดนั้นเองนะครับเวลาเนี่ยก็ได้หยุดลงทำให้ซูลินเนี่ยก็เลยฟื้นขึ้นมาอยู่ริมชายหาดโดยร่างของนักสืบที่จับมือเธอไว้ก็ได้นอนแน่นิ่งอยู่ข้างๆโดยเธอเนี่ยก็รู้ในทันทีว่าซองมินเนี่ยได้หยุดเวลาไว้เพื่อจะช่วยชีวิตของเธอ ก่อนที่เขาเนี่ยจะหายตัวไป และหลังจากนั้นไม่นานนักทางด้านของนักสืบที่ร่วงลงมาพร้อมกับซูลินพอเขาเนี่ยได้ฟื้นขึ้นมาแล้วนักสืบเนี่ยก็ได้มาบอกกับซูลินว่าต่อให้เขาเนี่ยเชื่อเธอมันเนี่ยก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้ และเขาเนี่ยก็ได้บอกให้เธอไปบอกว่าเธอเนี่ยถูกข่มขู่จะฆ่าเพื่อนของเธอเธอเนี่ยก็เลยต้องทำตามที่คนร้ายบอก เธอเนี่ยก็เลยต้องบอกออกไปแบบนั้นทั้งๆที่ซูลินเนี่ยไม่เต็มใจจะพูด และหลังจากนั้นนะครับภาพเนี่ยก็จะตัดมายังซูลินอีกครั้งที่ตอนนี้เธอเนี่ยได้เล่าเรื่องราวให้หมอฟังจนจบแล้ว และตัวของซูลินเธอเนี่ยก็ได้ขอให้หมอเอาข้อความสัญลักษณ์ของเธอไปใส่ไว้ในหนังสือที่หมอจะเขียนด้วยโดยบอกแค่ว่ามันเนี่ยเป็นความลับ และหลังจากนั้นในวันที่หนังสือของหมอเนี่ยได้ถูกตีพิมพ์ออกมาหมอเนี่ยก็ได้เอามาให้ซูลินเล่มหนึ่งด้วย และตอนนี้เธอเนี่ยก็ได้ย้ายมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนหญิงล้วนแล้วก็ได้ไปพักอยู่ที่หอในของโรงเรียน โดยในระหว่างทางที่พ่อเลี้ยงขับรถมารับเธอกลับบ้านเธอเนี่ยก็ได้เห็นชายหน้าเหมือนซองมินเดินอยู่ข้างถนน ทำให้เธอเนี่ยจึงรีบเปิดประตูรถวิ่งลงไปแต่เขาเนี่ยก็ได้หายไปแล้วครับ โดยซูลินเนี่ยก็ได้เห็นเขาอีกครั้งตอนที่เธอเนี่ยอยู่บนเรือข้ามฟากทำให้เธอเนี่ยก็เลยเดินเข้าไปหาเขาที่ยืนอยู่หลังท้ายเรือ และเขาเนี่ยก็หันกลับมาหาเธอ โดยตอนนี้ผมของเขาเนี่ยก็เริ่มมีสีขาวแซมอยู่บ้างแล้ว ทำให้เธอเนี่ยก็เลยยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยนและก็ดีใจก่อนที่เรือเนี่ยจะแล่นออกไป และหนังเรื่องนี้ก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังหรือภาพยนตร์เรื่อง Vanishing Time: A Boy Who Returned โดยผมหลังจากที่ได้ดูนะครับก็รู้สึกสงสารซองมินมากเลยครับอุตส่าห์ได้กลับออกมาแล้วแต่ดันต้องกลับไปติดในห้วงเวลาอีกครั้งเพราะอยากจะช่วยคนที่ตัวเองรักและมันเนี่ยก็เป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่จริงๆครับ และถ้าใครที่กำลังมองหาหนังรักที่มี topic แปลกๆดูอยู่ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องที่อยากแนะนำเลยเพราะมันเนี่ยสนุกมากจริงๆและในส่วนของเรื่องคะแนนหนังเรื่องนี้นะครับก็สามารถทำคะแนนจากเว็บ IMDb ไปได้ที่ เจ็ดจุดสอง เต็ม สิบ คะแนนส่วนใน i wanna tell score ผมเนี่ยก็ขอให้เป็นสักที่ แปด เต็ม สิบ คะแนนเลยแล้วกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปผมเนี่ยก็อยากประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนๆกันสักนิดหนึ่งครับคือในตอนนี้นะครับทางช่องของเราเนี่ยมีแฟนเพจ Facebook มีกลุ่ม Facebook มี Instagram ช่องแล้วก็มี TikTok ของช่องกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตามแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอื่นๆของเราก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับจะคอยอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆลงอยู่เสมอ สำหรับวันนี้พวกเรา I Wanna Tell เนี่ยก็ต้องขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ